สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านขายส่งผ้าห่มนาโนของเรานะคะ มีสินค้ามาแนะนำนะ เป็นผ้านวมใยไหม cotton นะคะ ผ้านวมใยไหม cotton นะรุ่นนี้ นี่ สต็อกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมแพ็กเกจกระเป๋าสวยๆแบบนี้นะ กระเป๋าเป็นแบรนด์ทางร้านเรานะคะ แบรนด์ VN นะ Nano Thailand นะคะ เดี๋ยวให้น้องกางลายให้ดูนะคะ ลายน่ารักมากเลยนะ เป็นขนาด 6 ฟุตนะคะ เป็นขนาด 6 ฟุตนะ รุ่นนี้เป็นผ้านวมใยไหม cotton นะคะ ขนาด 6 ฟุตนะ เดี๋ยวเปลี่ยนลายหน่อยค่ะ กางลายให้ดู ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะกางให้ดูสัก 3-4 ผืนนะ ผ้านวมใยไหม cotton ขนาด 6 ฟุตนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกระเป๋าสวยๆเลยนะ ซื้อเป็นของฝาก ของรับไหว้ หรือว่าเอาไปบริจาคได้หมดเลยนะคะ ราคาเรทราคาส่งนี้ก็ถูกมากเลยนะ นี่นะคะ ผืนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ห่มได้2คน3คนเลยนะคะ ลายก็น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเลือกลายนะคะ มาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ มาคัดลายเองที่หน้าร้านได้เลยนะ จะมีน้องๆคอยบริการอยู่นะคะ มีแต่ลายน่ารักน่ารักนะ อันนี้เป็นลายหมีนะคะ เป็นลายน้องหมี นี่ ขนาด 6 ฟุตผืนใหญ่ๆนะคะ มาพร้อมกระเป๋าสวยๆนะ เรทราคานี่ก็ถูกมากๆเลยนะคะ ราคาส่งถูกมากเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเย็บอัดได้ด้วยความร้อนนะ นี่ ไม่ใช้เส้นด้ายนะคะ เป็นแบบนี้นะ ยิ่งซักน้องก็จะยิ่งฟูนะคะ ใยก็จะยิ่งฟูขึ้นนะ อันนี้ผ้าตอนยังใหม่อยู่นะคะ ยังไม่ได้ซักนะ แต่ว่าถ้าซักแล้วก็จะฟูขึ้นกว่านี้นะคะ ซักได้นะคะใยไม่กองสีไม่ตกนะคะ รุ่นนี้ ห่มได้ทุกฤดูนะคะห่มได้ทุกฤดูนะ
อะไรคะน่ารัก
ลายน่ารักมากเลยนะ นี่ สอบถามสั่งซื้อเนี่ย แอดไลน์หรือว่าทักทางเพจได้เลยนะคะ ทักสอบถามทางเพจได้นะ หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะคะ
ขอโทษขอโทษ ได้ไหม อืม
ผืนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ขนาด6ฟุตนะคะเดี๋ยวโชว์กระเป๋าหน่อยค่ะ สต็อกแน่นๆนะคะ สต็อกแน่นๆแบบนี้เลยนะ นี่ อันนี้เป็นที่พับแล้วนะคะ ยังไม่พับเราก็มียกกระสอบนะ ราคายกกระสอบเราก็มีนะคะ นี่นะ สต็อกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สอบถามสั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะนำไปขายต่อนะ รุ่นนี้ยอดนิยมมากห่มได้ทุกฤดูนะคะ พ่อค้าแม่ค้านำไปขายต่อได้กำไรงามๆเลยนะคะ สต็อกแน่นๆแบบนี้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ